สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้ บุคคลสำคัญมาถึงแล้วนะครับ
สัญญาณมันหมุน
น้าแตมาข่าวมาสั่นแอดชิดไม่ได้ไลฟ์หนึ่งครับ อันนี้ช่องไลฟ์มนโอมอยู่นะครับไลฟ์ช่องมนโอมนะครับ
น้าแตมานะครับ
เอา
นี่นี่ช่องใครเนี่ย
ช่องมนโอม โอ้กี่หูก่อนไง
กินน้ำก่อน
มาจีบนะแต่
อ่ามีคนมาจีบน้าแตด้วย
ไม่ไม่ นี่นี่นี่คนคนคนที่ซื้อผ้าห่มสีเหลืองให้เจ้า
โอ้
เออเจ็บเจ็บไม่ได้ครับผม
นั่นนั่นเสียใจด้วย
ใครมาเปิด Wi-Fi
ดีใจสองหล่อน้าแต่อ่านหน่อยว่าสันว่า
มันหมุนเพราะ Wi-Fi
เจอหน่อย
คนหล่อนั่งคู่กันว่าสันว่าสวัสดีค่ะนัตตี้เดี๋ยวโดน
ไม่ไม่ไม่ช่องช่องใครช่องใครช่องใคร
ช่องมนโอมครับ
มนโอม
อ๋อว่าพูดพูดไม่ได้ไม่ได้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ครับ
เพราะว่าคอยติดรถปากกัน
สัญญาณหลุดไปนะคะ
สัญญาณหลุดเพราะเมื่อกี้ไอ้ Wi-Fi มันเปิดเองนะครับ
รถป่าดังเขาเจ้ากระด้าอยู่นี่กระด้าแวบแวบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
กล่องขึ้นหลายแท้
แต่ก็มาให้กำลังใจ
ฮะกล่องขึ้นหลายแท้
ตอนนี้นะครับ
มาแล้วสาวสวยนะแต่มายอดพุ่งเลยเอาเอาเร็วๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่อยู่ช่องบริเวณนี้นะครับมาที่ช่องมนโอมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอดคอนะครับผม
ครับผม ครับ
ผู้บ่าวข่อยมาแล้วนะครับผม นะครับมากดให้มนโอมให้ถึงหมื่นไลค์หน่อยเร็ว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  ตอนนี้ไลค์มายี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับอีกอีกอีกสามพันเร็วๆนะแต่เขิน
ครับ ตอนนี้น้าแต่มานะครับ
โอ้ขี้หูเจ้าบนนี้นะแต่ ก่อนใหญ่แท้ อ้าวตาชาญขึ้นนุ่มลงวสันวาบัน ลบลบพระเอกมาวสันวาน้าแต่มาแล้วเป็นกำลังใจให้ป้าแตนค่ะวสันน้าแต่น้าแต่ลงมาแล้ววสันวาสู้ๆกตาวสันใช้น้ำซื้อมาฝาก
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อ่าฝนตกแล้วครับ
แป้งมาไหมวสันวาเอาแป้งบอจะได้รถ้นี่
โอ
เอาแป้งบอจะได้รถนี่
ไหนไหน สวัสดีครับผม
ที่รักที่รักมาแล้ววสันวา
โอ้ยนี่แสดงว่าแสดงว่าใช้ได้นะ
อ่า
คนมาคนมาเบิ่งหกพันมีคนกดไลค์ให้หกพันโอเคโอเคอยู่
อ๋อ
เฮ้ยโอ้ยให้เบิ่งในแม่นี่ผู้ใดนั่งไล่อยู่นี่นะ
บ่
เออ
<laughs>
แป้งแป้งแป้งมาสั่นมาสวัสดีค่ะน้าแต่ฝนมาแล้วตาแต่วันนี้น้าแต่เอาแป้งมาวันนั้นน้าแต่เป็นตัวร้ายเด้อว่าสั่นว่าเตรียมเกือบบ่น้าแต่อ๋ออันนี้อันนี้ลงบอกครับลงบอกนะครับ
โอ้โหฝนตกนะครับฝนตก
เอาเจ็ดพันนะครับผมอ้าวโอเคเจ็ดพันใครที่อยู่ช่องต่างๆแต่บริเวณนี้นะครับมากดไลค์กดแชร์ให้ช่องบนองค์ครบหมื่นไลค์หน่อยเร็วๆตอนนี้น้าแต่มาแล้วเร็ว น้าแต่หล่อจ้าป้าลุงสู้ๆมาแล้วมันเอาเอาอ่านเจ้าบัดนี้เอา
อ่านแม่
เนี่ย จะมานั่งพอบ่เบิ้งกันแต่ปะซอยกันทำมาหากิน หล่อคู่
รอคู่แพ็คคู่
เอาเอานี่นี่ถึงแปดพันนี่ลงเลยนะ ถึงแปดพันนี่ลง
ดีครับดีครับ
เท่บึ้มเลยบ่
แปดพันลงเลยครับ
เทเลยเทเลย
โอ้ยเดี๋ยวเอามือไหลกันเอามือไหลกันได้ยินบ่หูว่าสันนะแต่หล่อมากๆว่าได้ยินบ่หูว่าสันนะแต่น่ารักว่าสัน
เออ
นะครับนะแต่มาช่องหลานแล้วว่าสันว่าอันนี้ช่องของน้องมนโอมนะครับนะแต่ครับผมช่องของมนโอม
อ๋อมนโอม โอ้ยมนโอม อันนี้จริงอ่าฝากฝากจะมีอะไรนะ น้าแต่น้าแต่น้าแต่รอดูเอ่อ
ครับ
อี พี สองอยู่ด้วย
อ๋อ หาประเด็นอีกแล้วเจ้านี่
เอาตาชาญลงละลงไหนแล้วบ่
ลงไปเหิง
เอาตากินบ่เอิ้นแท้ตัวนี้
ไม่
โอ้
หลายหลายคนมันก็เบิดแต่เนาะ
เบิ่งเบิ่งนั่งกินอยู่ผู้เดียวแหม่
ขนมก้อนเดียวนึง
น้าแต่น่ารักมากๆว่าสันน่ารักว่าสัน
อันนี้ก็
ซอยกันทำมาหากินนะครับ
อันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับพี่สาวนะครับก็ เอ่อ มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ส่วนเรื่อง เอ่อที่ ที่เขากำลังทำอยู่ก็ก็ปล่อยไปนะครับ ส่วนเรื่องในเครือญาติเรา มันกับพี่น้องกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันก็สายเลือดมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ใคร ใครจะว่ายังไงนะครับ ใครจะว่ายังไงเราก็โตมาด้วยกันนะครับ ก็เราเกิดมามีพ่อแม่คนเดียวกัน ถ้าเราไม่ ออกมาหานะครับ ไม่มาให้กำลังใจ เราก็ต้องมองดูคนรอบข้างแล้วว่าเขาเป็นใคร นะครับเขาเป็นใคร เขามาให้กำลังใจ ญาติพี่น้องเรา ส่วนเราเป็นญาติพี่น้อง เราก็ต้องออกมา ทำให้เรารู้ว่า เออ นี่แหละไปเป็นน้องเด้อ มีพี่มีครอบครัวอยู่ ที่อยู่ข้างหลัง การแสดงออกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไปโอบกอดไปคิดถึงกัน แต่สำหรับสำหรับน้าแตน้าแตก็จะดูอยู่ห่างๆน้าแตก็จะดูอยู่ห่างๆก็ จะไม่ได้ไป ทำ ไม่มีพฤติกรรมแบบว่า
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่เห็นไผแบบไห้เนาะ
น้าแตจะไม่ เอ่อไม่ไม่ไม่มีไม่มีพฤติกรรมที่ให้นะครับผม
ว่าใหม่นี่อะไรนะ
ไม่ไม่มีพฤติกรรมที่ให้คือผู้ลงคนนะครับ
โอ้ยบ่ได้แม่นเพิ่นดอกบ่เฮาบอกป้าแตนดอกป้าแตนเลี้ยวไปไสก็บ่เห็นไปบ่เห็นไปอยู่ไห้นะเออ
แล้วก็
ถ้ามันเป็นตาซ่าไง
คนไปรักไข่จะถึงหน้าหรอ
อ่าถ้าถ้าถึงนั่นก็ลังที่บอกว่าคันฮอด
เดี๋ยวหอดหมื่นหอดหมื่นหอดหมื่น
บอกคันฮอดเนี่ย เทเลย
เดี๋ยวเทบึบเล่นบ่ต้อง เจ้าเจ้าเที่ยวไหนเจ้าเที่ยวไหนสูงสุดเจ้าเที่ยวไหน
ต้องหมื่นเลยละ
เอาวางหมื่นเอาหอดหมื่นให้กันค่อยเท่ครับ
ไม่เก็บเกิบบอลนะแต่บอก
เดี๋ยวบางที
เท่นะแต่มา
สวัสดีครับผมกดไลค์ให้ถึงแปดพันนะครับผม เรื่องกดไลค์
เอาผู้ใดเบิ่งฟรี
สามร้อยอีกสามร้อย
ผู้ใดเบิ่งฟรีกดไลค์ถึงหมื่น
แต่ว่า
อีกสองพันอีกสองพัน
คือบางบางครั้งเนี่ย บางครั้งแม่แม่ก็ฟังข่าวนะครับฟังข่าวเราก็ต้องอยู่ ข้างๆกายตากับยาย เพราะว่าบางทีเขาติดแปลแปลภาษาอะไรครับอะไรครับผม ครับผม
เอาหมื่นนะเอาหมื่นข่าว
ก็พยายามคุยให้ตากับยายสบายใจนะครับผมแต่บางทีคุยไปคุยมาเรื่องที่มันน่าสบายใจก็เครียดนะครับผม โดดเถียงหนีไปหนีมา
ไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว
ไปไหน
ใกล้คนหล่อไม่
เอาอะไร ซื้อมาให้ยังไม่มีคำขอบคุณเลยเนี่ย
เออ
นี่เอาไว้ตรงนี้นี่
เอาไว้ตรงนี้บอก
เออ แล้วแล้วเอาไปทิ้งด้วยก็ได้ไปเอาไปทิ้งก่อนก็ได้
คันซื้อมาให้สิเป็นทุบหวยทุบจาน
เอาใช่
เอาไปกินไป
โอ้ยใช้ตาตาเป็น
เรื่องพี่น้องเราก็
เหมือนพี่น้องเหมือนเดิม
คืออันที่จริงอันที่จริงเนี่ย อ่าอันที่จริงเนี่ยมัน มันต้องแบ่งนะครับ ต้องแบ่งแยกนะครับ ต้องแบ่งแยกว่า เอ่อเรื่องส่วนตัวเรื่องเรื่องคดีเรื่องครอบครัวนะครับ
ลงไล่ของข่อย
เราโตแล้วนะครับ
ลงลงลงไหลลงไหล
ต้องแยกต้องแยก ต้อง
ใจเย็นอย่าเพิ่งลง
เอออันนี้อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องคดี อันนี้เรื่องพี่น้องเรื่องมาให้กำลังใจครับ มันมันมันก็ต้องแยกนะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างมารวมกัน
เรียบร้อย
มันบ่แมนนะครับ มันคนเรามันก็ต้องมีช่องว่างตรงนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาแล้วจะ
น้าแตคุย
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะตีรวมไปทั้งหมดก็ไม่ได้นะคนในครอบครัวไม่ว่าลูกหลานไม่ว่าพี่ทุกคน
ของใคร อ๋อนี่เหรอ
ก็ต้องไปให้กำลังใจ
ยังยังยังมันได้อยู่
ไม่ถึงแปดนะครับ
สวัสดีครับ พ่อเท่ได้ได้นี่
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
อยากที่อยากที่
ก็เอ่อ คนที่คนที่เขาเขาไม่ชอบ คืออันที่จริงเนี่ย
แป้งแป้งต้องมาแล้ว
แรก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 ๆเนี่ยแรกแรกๆนั้นน้าแต่น้าแต่ไม่อยากจะด่าไม่ได้จะด่าไม่อยากจะนั่นแต่ว่า ถ้าเราเป็นลูกผู้ชายลูกผู้หญิง เอาเคลียร์ๆครับเอาเคลียร์คือขันเจ้ามาฟังทั้งที่ คุณก็ชม ชมเชยกันไป เอาพวงมาไล่ไปให้คือนักร้องเห็นปะ อ่า แต่ว่าอันนี้มันแปลกเนี่ย ถ้าเขาอยู่ฝั่งนี้ ถ้าไม่ชอบฝั่งนั้น มันก็เลยกลายเป็นสาดน้ำลายให้กันนะครับผมข่อยก็เลยเป็นกรรมการเนี่ย ผมก็เลยสาดทั้งสองฝั่งเลยข่อย
ยกที่หนึ่ง เริ่ม ดีนะจะใช้เสือสีน้ำเงินเพื่อใช้เสือแดง
สวัสดีครับผม สวัสดีลุงพลบ่
ได้ยินบ่หู
บ่แมนบ่แมน บ่แมนลุงพลเนี่ยเนี่ย
เอาแป้งมาหรือเปล่า
สาย
ว่าเราบ่ได้ยินในหูทุกคน
เต็มเต็ม
หูนั่นได้ยินบ่